Summer Bloom เหรอ ทำไมกระดาษใบนี้ถึงยับแบบนี้ล่ะ อุ๊ย
นี่มันอะไรวะเนี่ย รำคาญเป็นบ้า ขอให้ฉันทำสิ่งนี้ในตอนเช้าเนี่ยนะ
ทำไมการกระทำของคุณถึงดูแปลกๆอยู่ตลอดเลยล่ะ
ฮะ มันไม่ใช่เรื่องของเธอ
มันไม่ใช่ธุระอะไรของฉันจริงๆนั่นแหละ และฉันก็ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับเขา อ้อ เป็นเพราะเขาก่อนคนอื่นๆงั้นเหรอ และพวกเขาก็เลิกประท้วง เจ้าของร้านจึงสั่งให้เขามาแจกใบปลิวเลยสวมเจ้านี่งั้นเหรอ ฮิฮิ นี่เป็นฉากที่น่าอายจริงๆ
ตลกอะไรยายบ้อง เธอน่ะห่วงธุระของตัวเองดีกว่าไหม
นายไม่ต้องมาพูดอะไรหรอกนะ ฉันทำแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นการขอบคุณเจ้าของร้านดอกไม้สำหรับคุกกี้ของเธอ และฉันทนไม่ได้ที่คุณทำลายใบปลิวพวกนี้
เลยนะ เธอตั้งใจจะทำเรื่องพวกนี้ด้วยตัวเองงั้นเหรอ
ฮ่า เอาเถอะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีแรงจูงใจตรงกันข้ามอย่างที่นายคิดหรอกนะ ฉันขอโทษในความโง่เขลาของฉัน แต่ว่านะ นายน่ะไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนหยิ่งยโสเกินไปหน่อยไหม นายจะไม่ช่วยปรับปรุงธุรกิจร้านดอกไม้ด้วยวิธีนี้เลยเหรอ
ฉันไม่คิดว่าเธอจะดึงดูดลูกค้าได้เลยสักคน
สวัสดีค่ะ สนใจดูใบปลิวร้านดอกไม้หน่อยไหมคะ สวัสดีค่ะ ดูผู้หญิงคนนั้นสิ เธอดูตลกนะที่ลุกมาทำอะไรแบบนี้น่ะ เธอกำลังถ่ายทีท็อกหรือเปล่า สวมชุดน่าเกลียดเพื่อดึงดูดความสนใจ ไม่อินเทรนด์เลยนะ ฉันแจกใบปลิวไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
คุณครับ พอดีผมสังเกตเห็นว่าคุณยืนอยู่ตรงนี้มาระยะหนึ่งแล้วคุณช่วยแจกใบปลิวให้ผมได้ด้วยไหม
กรุณารับไปด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ มันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญนะครับ
ขอบคุณมากนะ แต่ชายคนนั้นเป็นคนเดียวที่ยอมรับใบปลิว
ฉันจะไม่ต้อนรับคนประเภทนี้ แม้ว่าจะมาที่ร้านก็ตาม อะไรจะบอกว่าฉันหยิ่งอีกแล้วเหรอ
ไม่เลยนะ นายไม่ได้พูดอะไรผิด
หยุดใส่ได้แล้วนะมันดูโง่
เอ๊ะ สิ่งที่นายกำลังมองหาอยู่คือ ไม่มีอะไรหรอก นี่ นั่นไง นี่ถ้าเรารับใบปลิวไว้ เราขอแลกเบอร์วีแชทได้ไหม
อะไรนะ
เอ๊ะพวกเราขอโทษนะ ฉันขอโทษเกี่ยวกับเขาด้วยนะ เขาแค่รู้สึกทึ่งกับความกระตือรือร้นของผู้หญิงที่น่ารักทั้งสองคนน่ะ ตอนนี้เขาค่อนข้างจะลุกลี้ลุกลนกรุณารับใบปลิวนี้ไปด้วยนะ แม้ว่าผู้ชายคนนี้จะดูอารมณ์ร้อนและชอบด่าคนอื่นก็ตามที แต่ร้านดอกไม้แห่งนี้ก็น่าทึ่งมาก โปรดแวะเข้ามาซื้อถ้าคุณว่างด้วยนะ
นี่เธอ
รีบออกไปจากที่นั่นกันเถอะ เขาสองคนนั้นแปลกกันจริงๆ เขาน่ากลัวมาก ฮ่า
เฮ้ย ฉันไม่ได้ลนสักหน่อยนะ
ขอโทษด้วยนะ ฉันเข้าใจผิดนะ นี่มันเท่านี้เหรอ เรายังเหลือใบปลิวอีกมากเลย
เรื่องแบบนี้น่ะเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย เธอจะชินกับมันเหมือนที่ฉันเคยทำ
ฉันขอโทษนะ ฉันช่วยอะไรไม่ได้มากเลย สรุปว่ามีคนสองคนไม่เป็นที่นิยมในการแจกใบปลิวซะแล้ว เป็นงานที่ยากจริงๆ ฉันขอโทษนะ ช่วยอะไรไม่ได้มากเลย สรุปว่ามีคนสองคนไม่เป็นที่นิยมในการแจกใบปลิวซะแล้ว เป็นงานที่ยากจริงๆ หืม จู่ๆก็มีกลิ่นฟอรันเบาๆ กลิ่นช่างหอมหวาน ได้กลิ่นนั้นไหม
ที่นี่มีดอกไม้อยู่ทุกที่ ไม่แปลกที่จะมีกลิ่นหอมของดอกไม้
ฉันเห็นแล้วไม่น่าแปลกใจเลยเนาะ ฉันอาจจะเป็นคนจู้จี้เกินไป
น่าเบื่อจังเลยนะ น้องชายตัวน้อย ฉันเดินผ่านร้านครอบครัวได้ยินว่านายถูกแม่ลงโทษงั้นเหรอ แล้วก็ถูกบังคับให้แจกใบปลิว ใช่ฮะอย่าบอกนะว่าฉีกมันทิ้งหมดไปแล้วน่ะ นั่นเธอกำลังร้องไห้เหรอ เมื่อกี้เธออวดดีอย่างไร้ยางอายจนกระทั่งเมื่อครู่ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ซึ่งน่าอายจริงๆ
ถ้าจะเยาะเย้ยฉันก็เชิญเลย เพราะฉันเองก็คิดว่าฉันไร้ค่า
อ๋ออีกอย่างฉันอยากจะถามอะไรหน่อยนะ นายดึงดูดผู้คนยังไงเหรอ นี่นายบ้าไปแล้วใช่ไหมเนี่ย มันคือใบปลิวน่ะอ้ออธิบายให้แม่ฟังคงยากถ้าแจกไม่หมดจริงไหม นั่นง่ายมากเลยนะ สิ่งที่นายต้องทำก็คือทำตามคำแนะนำของฉัน
ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลยล่ะ ฮะ ทำไมนายถึงมัดผมของนายแบบนั้นล่ะ
อย่ายุ่งกับฉันนะ ฟังฉันให้ดีนะ ขั้นแรกให้ทำแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วสุดท้ายสิ่งที่นายต้องทำก็คือรอ
สวัสดีขอโทษนะ ฉันขอถ่ายรูปกับคุณได้ไหม เอ๊ะ เราไม่ต้องการให้สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนี่นะ
ก็ถ้าเกี่ยวกับเรื่องนั้น ขอโทษด้วยนะ แน่นอนว่า แต่ก่อนหน้านั้นช่วยรับสิ่งนี้ได้ไหม
โอเค ได้สิ ขอบคุณนะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ ฉันขอได้สิ ฉันขอหนึ่งอัน ขอไปปิ้วหน่อยค่ะ หล่อมากเลยนะ
ช่วยที
สาวๆคะ ขออภัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ แต่หนุ่มร้านดอกไม้ของเรา วันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบาย และไม่สามารถถ่ายรูปกับทุกคนต่อไปได้ค่ะ อ้าวทำไมล่ะ ยังไงก็ตามสามารถนำใบปลิวกลับบ้าน และมองหาเขาภายหลังได้โดยที่อยู่ที่ระบุในใบปลิวนะคะโอเค
อะไรนะ
ท้ายที่สุดแล้วการถูกลอบล้อมแบบนี้ จะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของเขา เราได้รูปของเขามาเพียงพอแล้ว เมื่อฉันกลับไปฉันก็สามารถแสดงรูปเหล่านี้ให้เพื่อนดูได้แล้วนะ ไว้คราวหน้าแล้วค่อยไปอุดหนุนธุรกิจร้านดอกไม้นั่นกันเถอะขอบคุณนะคะ อย่าลืมถือใบปลิวนั้นกลับไปด้วยนะ ฉันอยากได้มันเพิ่มอีกค่ะ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของนายด้วยนะ
เชอะขอให้ความคิดเสียงเข่งอะไรกับฉันครั้งต่อไปถ้าฉันเจอเขาฉันจะจัดการตีเขาให้สะสม
ไอเหรอ
ไม่มีอะไร จริงๆแล้ว ฉันเป็นอีกคนที่ต้องขอขอบคุณเธอท้ายที่สุดแล้วเธอก็คือคนที่ลงเอยด้วยการช่วยฉัน
เหมือนกับที่ฉันได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ล่ะ ฉันทำสิ่งนี้เพื่อเจ้าของร้านนายน่ะไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับมันหรอกนะ
เอิม
มันมาอีกแล้ว มีกลิ่นดอกไม้จางๆ มันเป็นแค่จินตนาการของฉันจริงๆเหรอ ล่องลอยความสดเย็น และกลิ่นหอมผ่อนคลาย